สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับ ที่จะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนและไพ่ออราเคิล ในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำนายดวงในด้านของการงานครับของท่านตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ว่าดวงการงานของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีกุมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ เรามาเริ่มกันที่อักษรรูนกันเลยครับว่าการงานของท่านที่เกิดในราศีกุมตลอดเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าวุนโจนะครับวุนโจตัวนี้เป็นรูนที่มีความหมายไปถึงรูนแห่งความเจ้าสำราญนะครับเรามาตีความกัน ผมทายว่าท่านที่เกิดในราศีกุมตลอดเดือนพฤษภาคมนี้การงานเนี่ยก็จะมีความสนุกสนานความเลื่อนเลงหรือมีความสุขกายสุขใจดีครับกับในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น งานที่เกี่ยวข้องกับงานบันเทิง งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะอะไรก็ตาม ในเดือนนี้ผมทายเลยว่าจะมีความก้าวหน้าจะมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีนะครับแล้วเขาบอกเลยว่าสภาพดวงการงานในช่วงนี้เนี่ยถ้าหากใครรู้สึกว่าทำงานรู้สึกว่างานซบเซานะสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์งานอิสระเนี่ยรับรองครับว่าดวงเดือนนี้ดวงการงานจะมีดวงการเคลื่อนไหวมีดวงได้งานเข้ามาบ่อยๆครับตลอดทั้งเดือนนี้นะครับแล้วเขาบอกเลยว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาษาต่างชาติ งานที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่ารุ่งเรืองด้วยเช่นกันแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะในเดือนนี้นะครับอย่างหนึ่งที่ให้ระวังนะให้ระวังว่าตัวเราเนี่ยจะมีอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์สับสนหรือเขาบอกเลยว่าจะมีในเรื่องของการทำงานที่ดูสนุกเกินไปอ่ะจนละเลยจนแบบไม่คิดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะครับท่านเองแต่ผมบอกเลยว่าคนที่เกิดในราศีกุมเดือนนี้การงานทำได้ด้วยดีออกมาผลได้ผลดีด้วยแต่อย่างเดียวอย่าเพลินจนเกินเหตุอย่าล่าช้าจนเกินไปครับรับรองว่าการงานจะได้ผลดีแน่ๆครับ หากต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 และโทรออกครับสำหรับเดือนนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ